สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องสาวออนคนบ้านป่าจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า มื้อนี้ก็ได้เข้าป่าหารอเบิ่งเห็ดจ้า มารอเบิ่งเห็ดผึ้งแดงป่าซี่จ้า ก็มาลุ้นมาชมกันเบิ่งนะจ้าว่าสิมานบ่จ้า พิกัดมื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็มาลุ้นมาชมกันเบิ่งนะจ้าว่าสิมานบ่จ้า
เห็ดผึ้งแดงป่าชีจ้า ดอกแรกแหกหมานจ้า ดอกใหญ่เต็มที่ดอกงามจ้า พอดีแกงเลย ดอกหนึ่งจ้า เห็นหม้องละดอกจ้า แต่ว่าก็เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆเนาะจ้า ดอกใหญ่เต็มที่จ้า พอดีแกง เห็ดผึ้งแดงป่าชี อีกสองดอกจ้า ดอกงามๆเลยจ้า ดอกหนึ่งจ้า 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 ดอกงามขนาดจ้า ขาใหญ่ดีขนาด พ้อหม้องละดอกจ้า แต่ก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้า ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดผึ้งแดงป่าชีจ้า ดอกงามจ้ะ อันนี้ฝาแฝดจ้ะ แฝดสาม ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้า พ้ออีกดอกหนึ่งจ้า ดอกงามงามจ้า สองดอกจ้า จุ่มนี้เพิ่นมีสามดอกจ้า ดอกที่สอง ดอกที่สามจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า ดอกนี้เพิ่นออกอยู่ใต้ง่าไม้ แต่ว่าก็ยังงามอยู่จ้ะ ขาใหญ่ดีขนาดจ้ะ สองดอกจ้า งามๆเลยจ้า ก็ได้พอแกงแหน่ละจ้า หามาได้ป่าหนึ่งแล้วจ้า ไปลุ้นป่าต่อไปกันจ้าว่าสิมีอีกบ่จ้า มาเข้าไม้ใหม่จ้า ครับพ้ออีกแล้วจ้าดอกหนึ่ง แต่ว่าบ่เห็นเป็นหมู่จ้า เห็นหม้องละดอก หม้องละดอกสองดอก สูงสุดก็สามดอกจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้า อยู่ใต้ต้นไม้เลยจ้าดอกนี้ สองดอกจ้า งามๆเลยจ้า ขาตันดีขนาดจ้ะ อีกสองดอกจ้า ดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า ดอกงามๆขาใหญ่ดีขนาดจ้ะ พ้อแฝดอีกแล้วจ้า สองดอกจ้า อยู่นำกันเลย ดอกหนึ่งจ้า พ้อหม้องละดอกจ้า แต่ก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้า อีกดอกหนึ่งจ้า พ้อฝาแฝดจ้า ผลงานเข้าป่าหาเห็ดในมื้อนี้จ้า เห็ดผึ้งแดงป่าชีจ้า ออกบ่หลาย ออกหม้องละดอกสองดอก แต่ว่าเก็บไปเรื่อยๆก็ได้พอแกงจ้า ได้แกงใหญ่ๆเลยละจ้ามื้อนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เข้ามารับชมคลิปช่องสาวออนคนบ้านป่า ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม รอชมคลิปใหม่ๆจากสาวออนคนบ้านป่าเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ